ครับ สวัสดีครับ เราเจอกันอีกแล้วเนาะอ่า ครั้งที่แล้วเราเจอกันก็คือว่าเราเรียนเรื่องการทำสารบัญอัตโนมัติอ่ะคราวนี้เรามีลูกเล่นเล็กๆน้อยๆนะครับเผื่อบางคนเราอยากไว้ใช้ก็คือว่าการแปลง ข้อความให้เป็น ตารางได้ อ่าแล้วก็มันสามารถแปลงจากตารางกลับเป็นข้อความ ด้วยก็ได้นะครับผม อ่ะนะเพื่อไม่การเสียเวลาเราเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ณ ตอนนี้นะครับผมมีชุดข้อมูลอยู่หนึ่งชุดคือชุดแบบนี้ นะครับปึ๊บอ่ะนะครับ อันนี้แค่คำว่าเจ้าของก็คือเป็นหัวข้อว่าข้อมูลนี้คือเกี่ยวกับเจ้าของเนาะอ่ะส่วนนี้คือข้อมูลสิ่งปลูกสร้างเนาะโอเค เดี๋ยวผมจะแปลงตัวข้อมูลที่เป็นข้อมูลในลักษณะแบบเนี้ย ให้เป็นตารางได้ แต่ก่อนที่จะไปตรงนั้นนะครับ เราต้องตั้งคำถามก่อนว่าเอ๊ะแล้วมาอยู่ๆเนี่ยมันแปลงได้เนี่ยแปลงได้ยังไงเราจำเป็นต้องมีใส่อะไรอีกหรือเปล่าอ่ะ นะครับก่อนที่ไปตรงนั้นนะครับเราจะมาดูกันว่าต้องทำยังไงกันบ้าง ก่อนอื่นนะครับให้เรามาที่ริบบอนหน้าแรกนะครับคือริบบอนหน้าแรกนี้ก่อนเนาะ แล้วก็ให้เราเอาเมาส์นะครับมาคลิกที่ ตัวของแท็บ ที่เป็นเครื่องหมายพายเนาะ กดเลยครับ ปึ้งอ่านะครับ ถามว่าเจ้าแท็บตัวเนี้ย แท็บเครื่องหมายพายเอาไว้แสดงอะไร นะครับหน้าที่ของเขานะครับจะทำหน้าที่ในการแสดง ว่าผู้ใช้เนี่ย มีการกดปุ่มอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่นนี่เห็นไหมเอ่ยเป็นลูกศรแบบเนี้ยเราเรียกว่าปุ่มแท็บ ถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องหมายพายเนี่ยมันคือกดปุ่ม enter นะครับแล้วถ้าเกิดว่ากดปุ่ม space bar นะครับเห็นไหมเอ่ยมันจะเป็นจุดๆอ่าแต่ถ้าเกิดกดปุ่มแท็บอีกปุ๊บนี่เห็นไหมมันก็จะเป็นลูกศรถ้าเราบอกขึ้นบรรทัดใหม่กดปุ่ม enter ปึ้งก็จะเป็นรูปพายลงมาตามตัวเคอร์เซอร์เลยเนาะ หลายคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะแล้วทำไม เราต้องกดปุ่มพายเพื่อรู้ว่าเราต้องกดปุ่ม อะไรอย่างไรนะครับมันมีผลอะไรหรอ มีครับ ในการแปลงตัวของ ข้อความให้เป็นตารางได้นั้น สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องใช้คือปุ่มแท็บครับ นี่ปุ่มลูกศรอย่างนี้นะคือปุ่มแท็บ ให้เรากดปุ่มแท็บ ฝั่งด้านซ้ายมือของคีย์บอร์ดแท็บแท็บแท็บมานะครับ แล้วเจ้าแท็บเนี่ยเอาไว้ทำอะไรล่ะ แท็บหนึ่งแท็บเนี่ยเนี่ยพอเราพิมพ์ว่ารหัสเจ้าของปุ๊บแล้วกดหนึ่งแท็บไปเป็นชื่อพิมพ์ชื่อเสร็จแล้วกดแท็บไปนามสกุลจากนามสกุลปุ๊บมีแท็บด้วยเนาะ อ่านะครับ โอเค อ่าโอเคนะเป็นแท็บอยู่ นะครับขออนุญาตอ่ะนะครับเป็นแท็บอยู่นี่ พูด อ่าแท็บอยู่แล้วก็ ที่อยู่เสร็จปุ๊บเรากดปุ่มแท็บเป็นโทรศัพท์ ตรงเนี้ยแบบเนี้ย คือการแบ่งเป็นคอลัมน์เราเรียนมาแล้วเนาะตารางคือแบ่งสองส่วนคือมีคอลัมน์กับ row คอลัมน์คือแนวตั้ง row คือแนวนอนโอเคนะ แล้วเวลาเราพิมพ์ข้อมูลตรงนี้ ซี ศูนย์ สี่ หก ก็เป็นรหัสเจ้าของ ถูกไหมฮะแล้วก็กดแท็บหนึ่งอัน จิรศักดิ์ก็เปรียบเสมือนว่าอยู่ที่คอลัมน์ชื่อ เลิศชัยอยู่ที่นามสกุล สองถนนชยางกูลอำเภอเมืองจังหวัดอุบล ก็คือที่อยู่แล้วก็กดแท็บมันคือเบอร์โทรศัพท์ นะครับผมจะเป็นอย่างเงี้ยเป็นตัวบอกแท็บ แล้วพอเราพิมพ์ข้อมูลได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บแล้วทำไงต่อเราจะแปลงข้อมูลจากที่เป็นตัวอักษรเนี่ยให้เป็นตารางเนาะทำยังไงนะครับให้เราเลือกข้อมูลทั้งหมดเลยครับ อ่าพอเราเลือกข้อมูลทั้งหมดปุ๊บแล้วทำไงต่อไปที่ริบบอนแทรกครับ อ่าไปริบบอนแทรกปุ๊บมาที่ตารางเนาะ ปุ๊บ มาตรงนี้เลยครับแปลงข้อความเป็นตารางกดเลยครับ อ่าพอเรากดปุ๊บมันจะขึ้นอ่าหน้าต่างอย่างนี้ให้มันก็บอกว่าอ่ะตารางเราที่เราต้องการเป็นสร้างเป็นตารางเนี่ยมีทั้งหมดห้าคอลัมน์แล้วก็ห้าแถว อันนี้ก็คือ Word จะคำนวณจะจะทำการคำนวณมาให้เราเองโดยอัตโนมัติเนาะ โดยที่รูปแบบในการแบ่งข้อความเราบอกว่า แบ่งด้วยแท็บ อ่า แบ่งด้วยแท็บเนาะแล้วก็เขาบอกว่ามีได้อีกนะครับ ก็คือแบ่งด้วยจุลภาคก็ได้หรือว่าเครื่องหมายอื่นตรงนี้เราต้องเป็นคนกำหนดเอาเองแต่เนื่องจากเมื่อกี้เราโฟกัสที่แท็บนะครับก็กดปุ่มแท็บกดปุ่มตกลงครับ ปึ้งนี่มายัง มาแล้วเนาะเอเห็นไหมครับ พอเรามาเสร็จปุ๊บอ่ะผมขออนุญาตกลับไปหน้าริบบอนหน้าแรกใหม่เนาะ หลายคนตั้งคำถามอีกว่าเอ๊ะแล้วไอ้จุดๆนี้คืออะไรอ่ะ เราไม่เคยเห็นเลยเนี่ยมีจุดๆเต็มไปหมดเลย นะครับ อย่าเพิ่งตกใจนะครับถ้าเราบอกว่าเราอยากเอาจุดตรงนี้ออก จุดตรงนี้ออกให้มาที่ ริบบอนหน้าแรกนะครับแล้วก็กดเครื่องหมายพายออก ปึ้งมันก็จะหายถูกไหมฮะ พอมันหายเสร็จปุ๊บแล้วทำไงต่อปรับแต่งตัวของตาราง ข้อมูลให้มันดูสวยนิดนึงอ่า ปรับฟอนต์ปุ๊บอ่านะครับขนาดสิบหก ปั๊บอ่า ปรับนิดนึงชุบ โอเคเนาะ โอเค อ่ามาละอ่าแล้วก็ปรับตรงนี้ให้เป็นตรงกลางซะฟึบนี่ ใส่สีซะหน่อยนึงนะครับให้มีสีสัน โอเคไหมครับแล้วก็ปรับตรงนี้ให้เป็นตรงกลางได้เหมือนกัน โอเคไหมครับอืม เนาะ โอเค นี่คือในส่วนของการปรับตัวอักษร ให้เป็น ตารางนะครับผม คราวนี้เราจะมาดูตรงนี้กันเราจะปรับตาราง ตารางที่เห็นอยู่อย่างเงี้ย นี่ตาราง ให้เป็นตัวอักษรทำอย่างไร นะครับให้เราเอาเมาส์นะครับให้เราเอาเมาส์มาเลือกที่ตารางที่เราต้องการจะปรับให้เป็นตัวอักษรทั้งหมดเลย นะครับพอเราเอาเมาส์มาเลือกเสร็จปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าสังเกตริบบอนข้างบนนะครับมันจะมีครับว่าริบบอนเครื่องเครื่องมือตารางออกแบบแล้วก็เค้าโครง ให้เรามาที่เค้าโครงก่อนครับ พอเลือกเค้าโครงปุ๊บแล้วทำไงเอ่ย แปลงข้อความ แปลงเป็นข้อความกดครับ นี่เขาบอกว่าแปลงข้อความด้วยอะไรด้วยแท็บเหมือนเดิม ปึ้งเห็นไหมเอ่ย เขาก็แปลงให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมละ เห็นไหมจากตารางก็กลับมาเป็น ตัวอักษรคราวนี้เราจะแปลงใหม่ จากตัวอักษรที่มันมีอยู่แล้วปุ๊บกลับมาเป็นตารางทำยังไงเลือกข้อมูลทั้งหมดก่อนนะครับ แล้วไปที่ริบบอนที่ชื่อว่าแทรกนะครับหรือว่า insert ปึ๊บแล้วมาที่ตารางเนาะฟับให้ แปลงข้อความเป็นตารางกดเลยครับ เขาจะขึ้นมาให้เราเองอันนี้เขาจะเขาจะคำนวณมาให้เราเองโดยอัตโนมัติเนาะ กดปุ่มตกลงครับ ปึ้งนี่ เขาก็คำนวณมาให้เราละ ก็เซตเป็นตารางมาให้เราละ พอเราเซตเป็นตารางปุ๊บเรามองดูละมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะอ่ะปรับนิดนึง อ่า นะครับปรับนิดนึงให้มันดูดีเหมือนกับหน้าตาคนทำนะฮะ อ่ะโอเคปึ๊บอ่ะคราวนี้ผมอยากเซต ตัวของแถวตรงเนี้ยให้มันอยู่ตรงกลางคืออยู่ตรงกลาง fill อ่ะไม่ไม่เอาแบบว่าลอยอยู่ข้างบนเนี่ยเราเรียนไปแล้วเนาะมา เราเลือกข้อความก่อนแล้วมาที่ เค้าโครง นี่ให้มาอยู่ตรงกลางนี้เลยปึ๊บนี่มาละค่อยๆปรับทีละนิดทีละนิดเนาะ อ่ะนะครับ อ่าตรงนี้ ปึ๊บอ่าตรงนี้ก็ให้มันอยู่ตรงกลางซะ เพื่อมันดูดีนิดนึงอ่าโอเคนะ ตรงนี้อยู่ที่เราปรับตัวของตารางได้เลยนะครับว่าจะปรับเป็นแบบไหนใส่สีได้ไหมได้ นะครับเทสีเลย สีเขียว เอาสีอ่อนๆดีกว่าเนาะโอเคปุ๊บนะตัวหนาสักนิดนึงนี่แน่ ได้แล้วนะครับ นะครับฟอนต์ถ้าเป็นขนาดเนี้ยขนาดเท่าไหร่สิบหก มันอาจจะเถอะทะไปนิดนึงอ่ะปรับนิดนึงหน่อย เป็นฟอนต์ขนาดสิบสี่แทน นี่โอเคนะครับ ปรับอันนี้เป็นสิบสี่ด้วย โอเคก็ดูสวยขึ้นมาโดยทันทีนะครับ ซึ่งเราใช้องค์ความรู้ที่เราเรียนมา สไลด์หรือว่าคลิปก่อนหน้านี้หมดเลยเนาะ นะครับวันนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับการแปลงตัวของ ข้อความเป็นตารางและแปลงกลับจากตารางกลับมาเป็น ข้อความวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ